นี่ครับ ในการดาวน์โหลดมาแล้วพอเรา เราดาวน์โหลดลิงก์มาแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามา เราจะได้ลิงก์มันตัวนี้ตัวนี้เป็นแวนตัวนี้ครับ เรากดเข้าไปเลย ตัวนี้ก็ครับ ตัวนี้ก็จะดาวน์โหลดเนาะ เราจะดาวน์โหลดตัวนี้มาก่อน ดาวน์โหลดตัวนี้มา อ่า กดเข้าไปเลยดาวน์โหลด ใช่ รอแป๊บนึงครับในการดาวน์โหลด ใช่ ตัวนี้ก็ติดตั้งได้เลย อนุญาต กดติดตั้ง ครับ ติดตั้งหนึ่งแล้ว เรามาดาวน์โหลดตัวสองเป็น YouTube Van อ่า อันนี้เราดาวน์โหลดได้เลย ครับ แล้วก็ลิงก์เข้าไป ใช่ แล้วก็ติดติดตั้งอีกแอปนึง เราติดตั้งสองหน้าแอปนี้เนาะ นี่ครับ เราก็กดไปเลย YouTube Van ใช่ไหมครับ เรากดไป กดใส่ตรงนี้ เพิ่มบัญชีเรา กดเข้าไป แล้วก็ อินเข้าไปเลย รอประมาณสักสามสิบวิ อ่า ไม่ถึงสามสิบวิก็กดเข้า login ได้เลย ใช่โหลดได้เลย ไปเลย อีเมลเรา ใช่ กดตกลง ส่วนนี้ก็ อ่า เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ก็แจ้งเตือนทุกอย่างก็เปิดได้เลย เปิด YouTube Van ใช่ แล้วก็ ถอยมาได้เลย ตรงนี้ก็ login ได้สำเร็จแล้วครับ อ่า login แล้วก็สามารถดูช่องเราได้ สามารถอัปโหลดพวกไฟล์ต่างๆ เข้าไปได้เลย เนาะ อ่า เราสามารถอัปโหลดได้วิดีโอต่างๆที่เราเคยลงมาก็ดาวน์โหลดได้เลย ใช่ครับ แล้วก็กดมา ตอนนี้สามารถติดตามได้ด้วยนะ ติดตาม แล้วก็มีการดาวน์โหลดวิดีโอเหมือน YouTube ทั่วไปเลยนะ ดาวน์โหลดอะไรก็แล้วแต่เราเลย